ช่องอลันนิจาวัสกี้มี Facebook Fanpage แล้ว สามารถซื้อสินค้าและพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมได้ที่อลันนิจาวัสกี้แฟนเพจ
สวัสดีครับพบกับผมจาวสกี้และวันนี้จะเป็นการทำคลิปเปิดกล่องของเล่นนะครับผม <laughs> พอดีว่าตอนนี้ ฝนมันก็ใกล้จะตกแล้วล่ะ แล้วตอนนี้ผมก็กำลังทำความสะอาดห้อง ซึ่งแน่นอนว่าผมก็มาเจอของเล่นของผมที่แบบ ไม่มีโอกาสที่จะได้ประกอบมันสักทีเลย ก็เลยคิดว่าทำคลิปเปิดกล่องของเล่นซะเลย ซึ่งแน่นอนว่าผมก็ไม่ได้ทำคลิปแนวนี้นานแล้วล่ะ คือ อย่างที่ทราบกันอยู่นะว่าผมนะค่อนข้างที่จะติดภารกิจส่วนตัว ซึ่ง หลายคนก็คงจะรู้อยู่แล้วหรือว่าไม่รู้นะ ก็คือผมนะ ไปปลูกหน่อกล้วยนะครับผม ปลูกหน่อกล้วยเป็นลุงชัดเลย ก็มีแต่เรียกพี่เรียกพ่อเรียกหัวขาหัวขานั่นแหละนะ ตอนนี้ก็ปวดหลังนั่นแหละ วันนี้พักนะก็เลยได้ทำความสะอาดห้องแล้วก็ เป็นการพักผ่อนนะเป็นการพักผ่อนของผมแล้วก็ ซึ่ง ช่วงนี้ร่างกายผมก็ค่อนข้างที่จะปรับตัวไม่ทันเนาะเดี๋ยวก็อากาศร้อน แล้วก็ มีลมพัดแล้วก็ฝนตก ก็พยายามจะรักษาร่างกายของตัวเองให้มันแข็งแรงเข้าไว้อะนะ ถอดแว่นก่อนดีกว่าเป็นฝ้า ตรงนี้แล้วกัน ร้อน <laughs> โอเค ผม เปิดกล่องของเล่นดีกว่านะ เยอะอยู่นะ ถามว่า ทั้งหมดนี้ เป็นของเล่นทั้งหมดที่มีหรือเปล่าก็ยังไม่หมดนะครับผมเดี๋ยวทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะโอเคเริ่มกันเลยดีกว่านะ <laughs> คันไตคอลเลกชันนะครับผม i58 แบะ ไว้ผมจะ รีวิวมันแล้วกันนะครับผมแม่ สุดยอดจริงๆ ตัวนี้ก็ คันไตคอลเลกชันเหมือนกันนะครับผม i8 นะครับผมก็แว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 เหมือนกันนะครับผมชอบนางนะสาวแว่น <laughs> แม่สเปคเลยล่ะ คือ ที่ผมจ้องมันนี่คือ ผมไม่คิดว่า กล่องตัวนี้ มันจะเหลืออยู่เป็นกล่องสุดท้ายนะเพราะว่า เดิมทีแล้วนะผมจะซื้อมาประมาณ 2-3 ชุด ก็คือประมาณว่าชุดหนึ่งเก็บเองแล้วก็ อีก 2-3 ชุดนั่นนะก็คือ ปล่อยขายอะนะ ก็เป็นซีรีส์ของเซตากันดั้มนะครับผม แบบว่า ไว้ผมจะเล่ารายละเอียดในตอนที่ผม ประกอบแบบทำคลิปประกอบตัวนี้แล้วกันนะครับผม คือ ก็รู้สึกดีนะที่แบบว่ามันยังเหลืออยู่ตั้งกล่องนึง ถึงแม้กล่องมันอาจจะมีตำหนิเล็กน้อยก็ไม่เป็นไร ผมคงไม่ขายมันหรอกนะผมจะ ประกอบเองนี่แหละเนาะ โอเคตัวนี้ก็คือกันดั้ม EZ8 นะครับผม EC8 เป็นหุ่นกันดั้มที่โผล่มา ในกันดั้ม08ทีมแล้วก็เป็นการปรากฏตัวที่แบบ ตอนจบอ่ะตอนจบของซีรีส์เลยล่ะ เป็นหุ่นที่ รากเหง้าก็คือกันดั้ม กาวไทนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าภาคนี้เนี่ยเป็นภาคที่ ธีมหลักก็คือเป็นพวกหุ่นซีรีส์กาวไทนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหุ่นจิมแล้วก็ หุ่นกันดั้มนะครับผมก็เป็นกาวไทอะนะ ซึ่งแน่นอนว่าใครที่เจาะลึกจริงๆนะครับผมว่าไอ้พวกหุ่นยนต์ซีรีส์กาวไทนี่คือ มันทำแบบ เป็น หุ่นบล็อกเดียวกันเพราะว่ามันจะง่ายต่อการแคนของนะคือแบบประมาณว่า อะไรอะมันจะหาง่ายเพราะว่ามันบล็อกเดียวกันนะเนาะเอาอะไรมาเอานู่นเอานี่มาใส่แทนกันได้อย่างเงี้ย แน่นอนว่า มันก็เป็นหุ่นที่แบบเอาอะไรมาประกอบเพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณนะ บอกแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวมันจะ ไม่มีอะไรพูดในขณะที่ผมทำคลิปประกอบมันนะ ตัวนี้ก็คือ หุ่นกันดั้มเจมินัส01นะครับผมเป็นหุ่นที่ ค่อนข้างที่จะ ชอบไหมก็ชอบนะ หุ่นจากซีรีส์กันดั้มวิงนะครับผม เอ๊ะ แน่ รู้คิดอะไรอยู่ ก็คงจะคิดว่าผมมั่วใช่ไหมว่า มาจากซีรีส์กันดั้มวิงอะไร หุ่นตัวนี้ไม่เห็นมีอยู่ในกันดั้มวิง ใช่ มันไม่ใช่ซีรีส์กันดั้มวิงที่เป็น ซีรีส์ไอตัวนั้น แต่ว่าซีรีส์ตัวนี้น่ะ มันปรากฏอยู่ที่เกมกับมังงะนะครับผม และผมก็ยังพูดไม่จบว่ามันมาจากซีรีส์กันดั้มวิงอะไร ตัวนี้ก็คือปรากฏตัวใน ซีรีส์ กันดั้มวิง Duel Story G Unit นะครับผม <laughs> ตัวนี้เป็นหุ่นของพระเอกนะ ตัวนี้ นี่สิ เป็นตัว หุ่นที่มาจากซีรีส์กันดั้มวิงที่เราคุ้นเคยนะครับผม Heavy Arm Gundam นะครับผม คือผมชอบตัวนี้นะ คือแบบมันเท่มากนะ คือแบบ ปืนทั้งปืนทั้งจรวด missile นี่คือมันเยอะมากเลยนะ คือแบบ อย่างเท่อะผมชอบมากเลยนะเนี่ย ว่ากันนะ ตัวนี้ก็เป็นหุ่นเจกันนะครับผม เป็นหุ่นที่มาแทนที่หุ่นจิมต๊อกต่อยทั้งหลายแหล่นะครับผม ซึ่งเป็นหุ่นเจกันตัวนี้เป็นหุ่นที่แบบค่อนข้างที่จะปรากฏตัว ค่อนข้างที่จะ หลายซีรีส์หลายภาคมากเลยนะหนึ่งตัวนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นหุ่นที่แบบผมชอบไหมก็ชอบนะ ในบรรดาถ้าเทียบกับเป็นหุ่นจิมอะนะ ตัวนี้นะก็โอเคเลย ที่ผมเห็นก็คือมีบทบาทที่ชัดๆเด่นๆที่สุดก็คือซีรีส์ Char Counter Attack นะครับผม ที่จริงมันมีเยอะมีหลายภาคเลยล่ะที่มันปรากฏตัวนะ ตัวนี้ แมนท่านะครับผมก็ลักษณะดีไซน์มันก็เหมือนกับ ตั๊กแตนตำข้าวนะครับผมซึ่งผมชอบมันจริงๆ ตัวนี้ C พัท A1 Type นะครับผม ซึ่งมันจะมี C1 C2 ไม่ใช่ C1 ดิ ขออภัย A1 A1 A2 แล้วก็ C1 แหม่เกือบแล้วผมอ่ะ เมื่อกี้ขออภัยนะครับผมพูดผิด <laughs> A1 A2 แล้วก็ C1 สิ่งที่ผมชอบก็คือ มันเป็นหุ่นที่สามารถแปลงร่างเป็นเครื่องบินได้ ผมก็เลยชอบนะ ร้องดังจังเลยนะ ไอ้นกเนี่ย ตัวนี้ก็คือ Big Sam นะครับผมตัวนี้ เป็นหุ่นที่ปรากฏตัวในช่วงหลังๆสงคราม1 ปีเลยล่ะ เป็น หุ่นของฝ่ายซีออนนะครับผม คนที่ขับก็คือพ่อของออนเดใน นางเอกกันดั้มยูนิคอร์นนะครับผมคนขับก็คือพ่อของนางเอกกันดั้มยูนิคอร์น โอเคนี่แหละ ส่วนตัวนี้ เป็นหุ่นที่ผมชอบมากๆเลยล่ะนะ Blue Destiny นะครับผมซึ่งคนขับนี่ก็เก่งนะเก่งแบบเก่งมากเลยถึงแม้จะเป็นคนธรรมดานะไม่ได้เป็นนิวไทป์เหมือนกับปูหยิกแล้วนะ ซึ่งแน่นอนว่า ผมอาจจะซื้ออีก2กล่อง เพราะว่า มันจะมีหัวแบบเป็นหัวกันดั้มนะหัวกันดั้มจะเป็นตัว 02มันจะ มีบ่าน้ำเงินกับบ่าแดง ซึ่งผมจะไม่บอกแล้วกันนะว่า ระหว่างบ่าเงินกับบ่าแดงมันต่างกันยังไงเอาไว้เล่าในตอนที่ผมประกอบมันแล้วกันนะ แล้วตัวนี้จะเป็นจิมนะลักษณะจะเหมือนกับหุ่นยนต์ แบบเป็นหุ่นจิมกาวไทยอะนะลักษณะคล้ายๆกันเลยอะ โอเคหมดแล้ว น้องนี่ก็ร้องดังจังเลยเนาะร้องแข่ง กับผมทำคลิปเลยนะ ตัวนี้ก็คือ Hopper Sector นะครับผม ถือว่าเป็นตัวโกงที่ผมค่อนข้างที่จะชอบมากเลยนะในซีรีส์คาบุโตะนะ ถ้าหากผมมีกำลังซื้ออีกนะผมจะซื้ออีกเส้นหนึ่ง <laughs> เป็น Kick Hopper พัน Hopper เลยนะ โอเคตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้New Den-O นะครับผม เป็นเข็มขัด ในซีรีส์ของเรื่องเดนโอนะครับ สุดยอดเลยล่ะ แล้วก็กล่องนี้นะครับ อึดชะ <laughs> หุ่นเลโก้ซิตี้นะครับผม เป็นรถไฟหัวกระสุนนะครับผม ตัวนี้นี่ค่อนข้างที่จะแพงมากแล้วก็หายากอยู่นะ ก็ เป็นหุ่นที่ไม่ใช่หุ่นเดียว <laughs> โอ้ติดคำพูดว่าหุ่นซะแล้ว คือเป็น รถไฟที่แบบค่อนข้างที่จะเก่านะ เก่ากว่าไอ้ตัวสีเหลืองที่ผม เปิดกล่องของเล่นในช่วงวันเกิดนะครับผมก็ ถือว่าโอเคไหมก็ดีใจนะที่ผมได้มันมา ผมอยากได้มากเลยนะตัวหัวกระสุนเนี่ย ซึ่ง หลายคนนะก็คงจะคิด แบบนะ คิดเหมือนกันสินะว่าเมื่อไหร่ผมจะประกอบรถไฟเลโก้สักที เพราะว่าอยากดูอยู่แล้ว ซึ่งแน่นอนว่าผมนะก็อยากจะประกอบเหมือนกันนะ แต่ว่าการประกอบมันก็คงจะใช้เวลานานนั่นแหละ แล้ว บางครั้งบางทีผมคิดว่าผมอาจจะซื้อ รถไฟเลโก้ เยอะๆระดับหนึ่งก่อน แล้วผมถึงจะทำคลิป ประกอบซะเลย อาจจะเป็นการไลฟ์สดหรือว่าอาจจะเป็นการถ่ายวิดีโอแบบ เป็นการอัดแบบ long take กันเนาะอัดวิดีโอแบบ long take ก็ไม่เลวนะ ผมก็คิดไว้อย่างนี้ก็คิดว่าโอเคอยู่นะ ถึงไม่ถึงตอนนั้นค่อยตัดสินแล้วกันนะว่าจะทำคลิปแบบไหนดี ทางนี้ดีกว่าเนาะจะเอี้ยวไปทำไม เพราะว่า ปลูกหน่อกล้วยนะปวดหลัง <laughs> ตัวนี้ก็คือ Excel นะครับผม CSM Excel แล้วก็ตัวนี้ CSA Digivice D3 นะครับผม ก็เป็นของทาเครุนะครับผม <laughs> ผมไม่เปิดมาแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไว้เปิดดูตอนช่วงที่ผมทำคลิปทีเดียวเลยดีกว่านะทำคลิปตัว Digivice ตัวนี้นะ หายากมากเลย ซึ่งราคาก็ ตักแก่ <laughs> แล้วก็ตัวนี้โอ้โห ผมโตมาจากเรื่องนี้เลยนะนี่ซีรีส์ภาคนี้เลย Digivice รุ่น 1999 นะครับผม นี่ นึกถึงเรื่องราวในวัยเด็กนะเนี่ย ซึ่งผมเชื่อว่าหนูๆหลายคนก็คงยังไม่เกิดอยู่แล้วแหละนะ หรือถ้าเกิดแล้วก็คงนับอายุได้เนาะว่าอายุเท่าไหร่แล้ว <laughs> โอเค ตัวนี้ก็เป็นดิจิไวซ์ของภาคไทยนะครับผม นี่ก็ เป็นหุ่นที่ผมชอบมากเลยนี่จากเรื่อง ออร่าบัลเลอร์นะครับผม คือถามว่าสนุกไหมก็เป็น หุ่น เป็นการ์ตูนหุ่นยนต์ที่สนุกมากนะครับผม ซึ่ง ในความคิดส่วนตัวผมนะคือเป็นซีรีส์หุ่นยนต์ที่ แหวกแนวดีนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์ที่มาผิดยุคผิดสมัยนิดนึง ถ้ามันมาแบบถูกจังหวะหน่อยนะผมว่าเรื่องนี้จะดังผู้แตกมากกว่านี้ถามว่าเรื่องนี้มันดังไหมมันก็ดังอยู่แล้วแหละแต่ว่า ในความคิดผมก็คือว่าถ้ามาแบบถูกจังหวะอีกกว่านี้อีกนิดนึงนะ ผมว่าเรื่องนี้ดังแบบดังระเบิดระเบ้อเลยล่ะ คือลักษณะมันเหมือนกับแนวแบบ ซีรีส์ ต่างโลกนะ จะเป็นอย่างนั้นแหละ ซึ่งผมก็จะพยายามเก็บทุกตัวนะแต่ ผมหาได้แค่ตัวหุ่นตัวนี้หุ่นของพระเอกตัวนี้ ที่จริงหุ่นของพระเอกมันมี2ตัวนะแต่ผมได้แต่ตัวนี้ ก็เลยคว้าไปก่อน หายากมากเลยเนี่ย ตัวนี้ก็คือหุ่นที่ตัว โฮชิโนะนะครับผม ก็เป็นนางเอกใน ซีรีส์กันดั้มบิลไฟเตอร์นะถามว่าผมน่ะ เคยดูไหมบิลไฟเตอร์ผมก็ยังไม่เคยดูเลยมันเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ กังพลาเนาะไม่ได้เป็นเนื้อเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับพวกสงคราม หรือเป็นพวกเกี่ยวกับการเมืองอะไรเงี้ยไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะ ไว้ผมจะหาเวลาดูมันแล้วกันเนาะเพราะว่าไม่งั้นผมจะคุยกับคนที่เขาเคยดูเนาะคือจะคุยไม่รู้เรื่อง นี่แหละ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมากเลยนะเนี่ยก็คือเป็นหุ่น GP03 Dendrobium นะครับผม ซึ่งหลายคนก็คงจะคุ้นๆอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็คือเป็นหุ่นที่ เห็นผม unboxing ไหมล่ะแบบเป็นตัวใหญ่นะ แล้วหลายคนก็คงจะคิดใช่ไหมล่ะครับว่าแล้วไอ้ตัวใหญ่ของผมนะมันไปไหนละ ผมขายให้กับรุ่นน้องของผมไปแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวผมหาใหม่แล้วก็มาประกอบทีหลังแล้วกันนะครับผม ซึ่งผม ที่คิดเอาไว้ก็คือผมอาจจะซื้ออีกกล่องหนึ่งนะ ทำไมถึงซื้ออีกกล่องหนึ่งเพราะว่า ตัวหนึ่งผมจะ ประกอบเฉยๆอีกตัวหนึ่งก็คือจะ ต่อกับพวกไฟ LED ซึ่ง มันท่าทางจะสวยน่าดู ประกอบต่อไฟ LED <laughs> ก็ไม่รู้สิว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแต่ก็คิดเอาไว้ ส่วนจะได้ทำหรือไม่ได้ทำก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม โอ้ยอากาศร้อน อาจจะเช็ดหน้าบ่อยนะครับผมเพราะว่าเหงื่อผมออกนะ โอเค ตัวนี้ <laughs> คลาสสิกครับผม CS CS Complete Selection Fight Gear ไม่เปิด เดี๋ยวเอาไว้ผมทำคลิปรีวิวทีหลังแล้วกันนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นแบบ full set นะครับผม อยากได้มากเมื่อก่อนนะอยากได้จริงๆอยากได้พอๆกับของคูกะเลยล่ะ โอเคพูดถึงคูกะก็ดีเลยนะครับผมCS Complete Selection คูกะนะครับผม ตัวนี้เลยอยากได้มากโคตรคลาสสิกเลยล่ะพระคุณเอ้ย แม่ แพงมากแพงกว่า ตัวของ Rider Fight ซะอีก แต่ก็มันเป็นของมือสองนะตัวนี้คือแบบ ว่าเนาะตามกำลังของผมเนาะคือเรื่องงบประมาณที่ค่อนข้างที่จะจำกัด ถ้าหากไปซื้อมือหนึ่งนะคิดว่า มันจะไหวเหรอ 40,000 ถึง 50,000 นะเนาะที่ซื้อใน eBay แบบมือหนึ่งนะ คือ ไอตัว 40,000-50,000 นะไม่เท่าไหร่นะไอภาษีนี่โอ้โหอ่วมเลยนะภาษีอ่วมจริงแบบว่าพอมันมาที่ไทยอะนะ ไอตัวนี้อะผมก็โดนภาษีไปก็ โดนไป 1,500 ก็ ว่าไม่เป็นนะ ซึ่งแน่นอนว่าในเมื่อมี CS แล้วมันก็ต้องมี CSM นะครับผมCSM Complete Selection Modification คูกะนะครับผมแม่ ตัวนี้จะใหม่กว่าตัวนั้นนะครับผมตัวนั้นจะ ผลิตในช่วงเวลา แบบพวกนั้นจะผลิตก่อนแต่ตัวนี้จะผลิตทีหลังนะครับผม ตัวนี้อย่างว่านะมันรวมตั้งแต่คูกะแบบ original แล้วก็กับภาค Decade นะครับผม แม่สุดยอดไปเลย แม่ ก็ถือว่าโอเคมากเลยนะเนี่ย ซึ่ง ถามว่า เมื่อไหร่จะได้ รีวิวมันสักที คืออย่างว่านะผมก็ค่อนข้างที่จะติดภารกิจส่วนตัวนะครับผม แล้วผมก็ จะหาเวลานะทำคลิปภาคบรรยายแล้วก็คลิปแคสเกม หลายคนที่ขอให้ผมทำคลิปนั่นคลิปนู่นคลิปนี่ผมก็ ยังค้างเขาอยู่นะครับผม แล้วทำไมถึงไม่ทำให้เขาดูล่ะ <laughs> ก็อย่างว่าแล้วก็ติดภารกิจนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าผมจะหาเวลามาทำให้แน่นอนครับผม <laughs> ถ้าหากแรงผมมันยังไม่หมดซะก่อนนะ ผมก็จะทำมัน โอเค เดี๋ยว คลิปต่อไปก็จะเป็นทำคลิปเปิดกล่องของเล่นส่วนที่เหลืออีก มันเยอะนะครับผม ก็เลยทำแบบ ตัดทีละคลิปละคลิปแล้วกันนะครับผม แค่นี้ก็ล่อไป20กว่านาทีแล้วเนาะ คือ มันเยอะแค่ไหนอะนะ โอเค ก็ เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผม ผมขอตัด part เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ และสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับเพื่อนฝูง